เอเาเวลานี้หาครูใหญ่ได้แล้วความจริงครูใหญ่ท่านนอนอยู่ใกล้ๆแต่ผมมองไม่เห็นเองสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านนันหลายตั้งใจฟังเวทนานุปัสนามาหาสติปัฏฐานผมจะขอนำาพระพุทธพจน์บทพมบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสศีบรมศาสตร์เสนาสมมาสมพุทธญาทรงตรัส มาแปลออกเป็นภาษาไทยแล้วแปลในปัจจุบันสำนวนมันไม่เพราะก็ขออาภัยด้วยไม่ฉะนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าผมสร้างธรรมะมาสอนเองท่ากล่าวว่ากระทันจากพิกเวพิขุซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนพิสุทั้งหลายก็อย่างไรพิขุ พิสุย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาคือความสวยอารมณ์คำว่าเวทนาเนี่ยก็ได้แก่อารมณ์ที่เราเข้าไปสัมผัสเขาตามบาลีท่านเรียกว่าสวยอารมณ์ในเวลาในเวลั่นคือว่าสวยอารมณ์ในเวทนานั่นอยู่เนืองเนือง ให้กล่าวว่าดูก่อนพิสูจน์ทั้งหลายพิสูจน์ในพระธรรมวินัยนี้เมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาเมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาเมื่อเสวยอาทุกขมสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันเฉยๆใจมันว่างว่างสบาย,บายหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มียมิตรคือเจือวิธีกรรมมรรคก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่เจือวิธีมิตรคือกรรมมคุณหรือเมื่อ <c oughs> หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีวิอมิตรคือที่ไม่เจือวฤติกรรมมาคุณก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรหรือเมื่อเสวยสุขเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอามิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอามิตรหรือว่าเสวยทุกขเวทนาอทุกขเวทนาที่มีอามิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตรอทุกขกมสุขที่หมายความว่าไม่ทุกไม่สุข หรือว่าสเสวยอทุทขเวทนาอทุกขมสุข,ขเวทนาที่ไม่มีมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราสเสวยอทุกขมสุข,ขเวทนาที่ไม่มีมิตรด,ดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นภาวเห็นเวทนาภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นเวทนาทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในเวทนาบ้างก็หรือสติว่ามีเวทนานี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉ <Maybe. S 1> พาะภายในเกิเธอ แต่เพียงสักวว่าเป็นที่อาศัยสัจวว่าเป็นที่ระลึกเราย่อมไม่ติดอะไรอะไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนพิสุทธัหลายเธอย่อมพิจารณาเวทนา,นาในเวทนาเนืองเนืองโดยอย่างนี้ <c oughs> นี่ผมเอามาอ่านให้ฟังเพราะเป็นการป้องกัน <c oughs> นี่จะหาว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาสอนเอง ยกลายเป็นว่าไว้เขาลือกันนะว่าเวลานี้ผมกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปองค์แล้วเขาลือกันว่าสร้างธรรมะขึ้นมาสอนด้วยความจริงนี่ไม่ใช่เข้าใจพลาดธรรมะใดๆที่สอนท่านก็นำมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจา้าผมไม่ได้สับปันอยู่แล้วม,มานั่งพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจา้า ว่าเมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยสุขเวทนาเมื่อว่เสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยทุกขเวทนาหรือว่าเราไม่มีความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีก็รู้ชัดว่าเวลานี้มันเฉยๆไม่มีทั้งความสุขแต่ความทุกข์ตอนนี้เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มาพิจารณาถึงอารมณ์ที่เราสัมผัสเวทนาเนี่ยเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสเป็นสำคัญเวลานี้เรามีสุขหรือว่าเวลานี้เรามีทุกขหรือว่าเวลานี้เราไม่มีสุขไม่มีทุกมีอารมณ์สบายาสบายอารมณ์สบายสบายนี่เขาเรียกโอเบขาลม อารมณ์ไม่เกาะหน้าอารมณ์อารมณ์ไม่เกาะสุขอารมณ์ไม่เกาะทุกข์มีจิตเป็นจิตที่มีความสุขมีอารมณ์ว่างคำว่าว่างในที่นี้คือว่างทั้งกุศลธรรมและวว่างทั้งอกุศลธรรมคำว่า,ากุศลเป็นจุดที่เกาะไม่มีสำหรับจิตหรืออกุศลที่เกาะไม่มีสำหรับจิตเป็นจิตที่มีอารมณ์เป็นสุขอย่างยิ่ง อารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่เราต้องการอย่างที่ท่านห,หลายเจริญพระกรรมฐานจุดใดจุดหนึ่งจิตไปเกาะภาพแสงสีบ้างจิตไปเกาะอ,อารมณ์อะไรต่ออะไรบ้างอันนี้ที่ถือว่ายังไม่ดีจิตยังมีความวุ่นอยู่แต่ว่าจิตมีความเฉยเฉยมีความสุขเยือกเย็นอันนี้จิตดวงนี้เราต้องการ นี่การที่เดวสุขและเสวยทุกมันยังเป็นโลกีวิสัยยังไม่ชื่อว่าเป็นจุดความดีเป็นจุดความเด่นในพระพุทธศาสนานี่มาดูต่อไปทัางกล่าวว่าเมื่อเสวยอาทุกขมาสุขคือไม่สุขไม่ทุก,กข,กกววขก์ก็รู้ชัดว่าเราเสวยไม่สุขไม่ทุกข์นี่ต่อไปทัานกล่าวว่าหรือว่าเสวยสุขเวทนาที่มียมิคือเจือวิติกรรมคุณก็รู้ชัดว่า สวยสุขเวทนาที่มีอมิตเป็นสำคัญคำว่าเวทนาแปลว่าสวยอารมณ์อารมณ์ที่มีความสุขความสุขที่มันเกิดขึ้นกับใจก็ได้แก่สิ่งของที่เรามีอยู่หรือว่าคนหรือว่าสัตว์คำว่าอมิตเนี่ยต้องมีเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเป็นวัตถุเป็นวัตถุที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็าตาม ถ้าเราได้มาเรามีความดีใจในเรื่องนี้ว่าสิ่งนี้ที่เราปรารถนาเราได้แล้วอย่างนี้เรียกว่าสุขเวทนาที่เจือไปด้วยอมิตรคือกรรมคุณิ่งของไม่ดีนะครับขอบอกไปเลย <c oughs> ถ้าเรามีความดีใจพร้นได้ของที่เป็นอิได้ของก็มาที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นของไม่ดีนะครับให้พยายามพิจารณาให้รู้ว่าเวลานี้นะจิตของเราไปเกลือนกล่วกับกรรมคุณหรือเปล่านี่เมื่อรู้แล้วก็ต้องหาทางละกรรมคุณไม่ได้หมายถึงผู้หญิงหรือไม่ได้หมายถึงผู้ชายเสมอไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกที่เราได้มา มันเป็นวัตถุชื่อว่าเป็นเรื่องของการมาคุณกามะแปลว่าความใคร่คือเป็นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสตามที่ประสงค์เติมหนาโครงการสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีถ้ารู้สึกอเวทนามันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องหาทางตัดตัดเชียนได้สุปกรรมฐานออในนี้ไม่มีสินะ ก็ต้องตัดเช้นด้วยด้อำนาจหนึ่งปฏิโกฏสัญญาหรือว่าธาตุสหรือว่านาวสี9ย้อนหลังเข้าไปตามที่เราเรียนมาแล้วว่าการมาคุณมันเกิดขึ้นเพราะว่เรามีความลหลงไหลไฝ่ฝันผิดคิดว่าของสกปรกเป็นของสะอาดคิดว่าของที่มันไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง คิดว่าเป็นของที่จะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัวนี่เป็นอารมณ์ผิดเราก็เลยใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนาเข้าประหัตประหารเสียทันทีนี่หมายความรู้เวทนาที่เกิดในอารมณ์จงกระทั่งอารมณ์ของเราไม่เกาะในกามคุณนั้นมีความรงเกียดในกามคุณเรียกว่านิพิทายาน เมื่อจิตเข้าถึงสังขารุปเปขาญาณมีอารมณ์วางเฉยไม่เนื่องในกามาคุณทั้งหมดอย่างนี้ถ้าจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ใช้อย่างนี้นะครับอารมณ์นี่พูดถึงอารมณ์ไม่ใช่จิตอารมณ์มันก็มาจากจิตแต่ว่าด้านจิตท่านมาไหว้าหวไว้อันหนึ่งที่จะไปซ้ำกันท่านว่าต่อไปหรือว่าสวยสุขเวทนาที่ไม่มีวิ ไม่มีอมิตรคือไม่เจือได้กรรมคุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรนี่สุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรเป็นยังไงที่ไม่เจือได้กรรมคุณก็ได้แก่อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในศีลอารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในสมาธิอารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในวิปัสสนาญาณ นี่อย่างหนึ่งสูงไปนิดไหมครับถ้าสูงไปก็ลดไปหน่อยหนึ่งอารมณ์ที่เรามีความพอใจอยู่ในจารณะทั้ง15ประการเราจะทำดีครบถ้วนถึงเต็มระดับหรือไม่ก็ตามแต่ก็ยังทำอยู่เมื่อขึ้นชื่อวจิตของเราน้อมเข้าสู่ในธรรมที่องค์สมเด็จพระบรมรูมีความต้องการ หรือว่าจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสีจิตก็มีความสุขที่ไม่เจือพฤติกรรมมาคุณหรือว่าจิตของเรามีกำลังใหญ่เพื่อทรงอิทิบาททั้งสี่ประการรหัสประหารความชั่วให้พ้นไปจากจิตถึงแม้ว่าจะพ้นไปไม่นานเพียงแท่กระตาทางกระประหารแค่โชคราวก็ยังมีคุณมีประโยชน์ที่ว่าจิตมีความสุข สุขที่ไม่เจือปนไปด้วยอมิตรคือกามคุณท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าสุขือว,ว่าหรือเมื่อสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดอยู่ว่าเวลานี้สวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรไอ้ทุกขเวทนาที่มีอมิตรนี่หมายความว่าของที่เราได้มาคนที่เราได้มาสัตว์ที่เราได้มา เราได้มาทีแรกพอเข้ามาแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อนต้องปกครองกันต้องเอาอกเอาใจกันต้องระมัดระวังรักษาวัตถุทุกอย่างไม่แต่คนยิ่งคนหรือสัตว์มีความร้ายแรงมากเพราะต่างคนต่างมีความคิดถ้าเราได้คนที่มีความเห็นผิดไม่เคารพตระเบียบวิน,นัยศีลสมาธิปัญญาความหนักใจเมื่อจะเกิดขึ้น อย่างนี้เราก็ต้องถือว่าเป็นกฎธรรมดาคนเกิดมาในโลก <Aven> แล้วที่จะหนีอาการอย่างนี้ไปมันคนมันหนีไม่ได้เพราะไม่เกิดมาเป็นคนมันก็ต้องอยู่กับคนเกิดมาเป็นคนแดงของคนมันมีสัตว์มันก็ต้องอยู่กับสัตว์ด้วยเกิดมาเป็นคนมันเป็นแดงของวัตถุก็ต้องอยู่กับวัตถุและจะหนีมันไม่ได้ ในเมื่อทุกประเภทนี้เกิดขึ้นเราก็หหนกำลังใจเข้ามาคิดว่าการทรงชีวิตอยู่นี่ไม่นานไม่ช้านานเท่าไรชีวิตของเราก็จะมันไหลคือพินพิณาศไปจมไปในดินในเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นโดยอามิตรประเภทนี้เราก็ถือว่าเปเรื่องธรรมดาถ้าสิ่งใดที่เราควรจะรักษาไว้ได้ก็รักษาไว้ ถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มากขึ้นก็กำจัดมันไปเสียถ้าเป็นวัตถุโก็โยนทิ้งเป็นคนรละสายก็เลิกคบเป็นอันว่าเราหาทางหลีกหาทางเลี่ยงให้พ้นจากอารมณ์ทุกข์หนักที่มันไม่ควรจะทุกข์เกินไปแต่ว่าถึงกระไรก็ดีถ้าการปกครองคนเลิกอยู่คนคนอยู่ด้วยกันโหมมาก หรือว่าเรามีวัตถุเป็นสมบัติมันก็มีอารมณ์ทุกข์เป็นของธรรมดาทั้งนี้ก็เว้นไว้แต่อารมณ์ของพระอรหันต์เท่านั้นที่ท่านไม่มีความทุกข์ท่านถือว่าสภาวะของโลกปกติมันเป็นอย่างนี้ท่านก็ใช้อุเบกขาญยานก็สังขารุปเบกขายานเขาครอบงำตัดความพอใจในวัตถุทั้งหลายต่างๆเสียถือว่าเป็นอารมณ์ปกติ มันมีมาก็มีไม่มีก็แล้วไปแต่ว่าถ้าคนไม่ดีนะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เอาไว้อำนากของท่านอย่างท่านพระวะกละริไม่สนใจนะัธรรมวินัยพอใจในความสวยสดงดงามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงไล่ออกจากสำนักอย่างพระชน,นะเป็นคู่ทุกคู่ยากกมาตั้งแต่ก่อนบวช เป็นสหาชาติในเมื่อไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศั์สดาก็ทรงสั่งให้สงลงพุมธทานคือไม่คบหาสมาคมด้วยจะไปหาใครก็ห้ามไม่าไปพูดด้วยมอเลวแล้วจงอย่าคบถ้าเขาดีแล้วจึงคบนี่เรานี่ก็เหมือนกันในเมื่อไอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดี ถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์มากเกินไปแล้วก็เวียงมันทิ้งไปเสียอย่าไปสนใจอย่าไปอะไรในมันถ้าคืนบ้าอะไรในมันเข้ามันก็จะทําให้เราต้องตกไปสู่อบายภูมิหรือว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะยองใหย,ย่เข้าไปยึดถือ เมื่อบอสั้งกล่าวต่อไปว่าหรือเมื่อสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราสวยสุขเวททุกเวทนาไม่จะเสือถุกให้ทุกว่าไปแล้วหรื่อว่าต่อไปอีกว่าหรือว่าสวย์ทุกเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็ได้แก่อารมิตก คิดว่าวันพรุ่งนี้จะมีกินไหมวันพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมาทวงไหมวันพรุ่งนี้จะมีอันตรายมาถึงเราหรือไม่แลาเวลานี้ใครเขาจองล้างจองผานกันบ้างเราจะมีสภาพภาวะไปยังไงวิตกถึงลูกวิตกถึงหลานที่อยู่ห่างไกลจะมีความสุขหรือความทุกข์ ในเวลานั้นไม่มีของยุงหนาจะนั่งนึกไปเองถ้ารณมนั่งนึกขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องธรรมดายอย่างนี้อย่าสนใจเพื่อประโยชน์อะไรมันจะมีหรือไม่มีมันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราแก้ไขไม่ได้ถ้าสิ่งใดถ้าเป็นกฎของกรรมเราก็ไม่สนใจ เราเองเราก็ไม่สนใจในขันห้าคือร่างกายของเราเหมือนกันเราก็ไม่สนใจใน,นโลกธรรมทั้งแปดประการมันจะสุขมันจะทุกข์ก็ช่างพวกมันเราเกิดประเดี๋ยวเดียวก็ตายตายแล้วก็แล้วกันไปคำว่าแล้วกันไปก็หมายความว่าเราก็ไม่ติดใจในขันห้าต่อไปปล่อยให้มันตายตายแล้วก็เลิกกันคือชื่อว่าขันห้าเภทนี้ไม่มี ทำจิตให้สบายถือว่าเวลานี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังไม่แก่แตเตรียมจิตไว้แก่คือว่าความวางเฉยในเมื่อกฎของกรรมเกิดขึ้นฟังกันต่อไปท่างกล่าวว่าหรือเมื่อสเสวยอนุทุกขสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าสเสวยอทุกขสุขเวทนาที่มีอมิตร เขาอาทุกขมาสุขแต่หมายความว่าทั้งไม่สุขแล้วก็ทั้งไม่ทุกข์อารมณ์มัยสบายที่มีมิตรหมายความว่าอย่างไงหมายความสมมติว่าเราเป็นนักเจริญกสิณจับภาพกสิณขึ้นหรือว่าเราเป็นนักเจริญพุทธานุสติกรรมฐา,านจับภาพพระพุทธรูปขึ้นเมื่อภาพนั้นปรากฏชัดอารมณ์จิตมีความสุข คืออารมณ์จิตเป็นฌานอารมณ์จิตก็ทรงตัวมันก็มีความสุขแต่ว่ามีอมิตรเป็นเครื่องเกาะก็ได้เกิดรูปของกสินหรือว่ารูปของพระพุทธรูปเป็นตนอย่างนี้เรียกว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีที่ที่มีอมิตรท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าเมื่อเสวยอทุกขสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าสวยอทุกขรมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรอันนี้ก็ได้แก่วิปัสนาญาณว่าเราไม่สุขเราไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีอารมณ์ใจยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกกันว่าเราและของเรา เราถือกันนักกันหนาว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีความสําคัญที่สุดคือร่างกายเราะเรารักจริงตอนนี้เราก็พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ข้าใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรือนร่างกายเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น ย้อนกลับไปหาในตอนต้นว่าร่างกายมีอะไรบ้างคือหนึ่งปฏิคูณอาการสามสิบสองเต็มด้วยความสุกรกธาตุสี่ร่างกายมีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไปชมกันชั่วคราวเท่านั้นแล้วมันก็เสื่อมโทรมเป็นปกติธาตุสี่มีสภาพนราสร้างศพในป่าชา้าร่างกายนี้มีสภาพนราสร้ากศพในป่าชา้า มันเป็นของน่าเกลียดมันเป็นของน่ากลัวเราไม่พึงปรารถนาในมันเราจะตัดภาระมันเสียโดยเราไม่ยึดถือว่ามันว่าเป็นเราเป็นของเราคิดว่าร่างกายนี้เมื่อมันสลายตัวไปแล้วเมื่อไรก็ช่างมันมันจะมีความสุขมันจะมีความทุกข์ตามสภาพของมันก็ช่างมันสิ่งใดที่แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ไม่แก้ไข ท่านกำลังใจให้เป็นสุขท่านกำลังใจให้มีความเบื่อหน่ยายเวรร่างกายสุกปรกมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดมันไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่อำนักของเราท่านกล่าวต่อไปว่วาด,ดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาให้เวทนาในเวทนาคือภายในบ้าง ใอเวทนาในภายในก็หมายความว่าพิจารณาเห็นเวทนาในกายของเรานะในจิตใจของเราว่าเวทนาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของบุคคลที่ทรงขันห้าจะต้องประสบเราไม่มีความพอใจในขันห้าเวทนาจะได้ไม่มีน่าดังกลา่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเป็นใบายนอกบาง นั่นก็พิจารณาว่าเรามีความรู้สึกทุกอย่างนี้สุขอย่างนี้เมื่ารมกลุ่มอย่างนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเราเป็นอันว่าเราก็ดีเขาก็ดีไม่มีใครมีความสุขเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ท่าเกาะกันห้าเพราะว่าทุกในด้านของอริยสัจถ้ายังหลงไหลไฝ่ฝันอยู่ในคันห้าเพียงใดเราก็ต้องมีความทุกข์อยู่เสมอ เขาก็มีสภาพเช่นเดียวกับเราจะสนใจอะไรกับสำหรับเราหรือเขาข้อต่อไปได้กล่าวว่าย่อมพิจารณาในเวทนาทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้างคือมีความรู้สึกว่าเรากับเขาคนภายนอกมีเวทนาอย่างนี้เหมือนกันต่างคนที่เกิดมาแล้วต่างคนต่างไม่มีความสุขทุกคนแบกบทุกอยู่วันยังค่ำคืนอ,อยง มันจะมีความดีอะไรสำหรับการเกิดท่านกล่าวโดยว่าย่อมพิจารณาหินธรรมดาคือความเกิดขึ้นเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาหินธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปบ้างนี่หมายความว่าเวทนานี่มันไม่ทรงตัว เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกเดียวมันก็ว่างจากอารมณ์ไม่เกาะสุขไม่เกาะทุกมันไม่มีสภาพ <c oughs> มันไม่มีสภาพกีรังย่างยืนอะไรให้ปรากฏแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบรมสุขก,ก,ก็กล่าวว่าหรือก็สติคือนึกว่าเวทนามีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเธอนั้น น่หมายความเวทนาใดๆก็ตามที่มันจะเป็นสุขหรือมันจะเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ <c oughs> เพราะอารมณ์ของปุตุชนนั้นที่มาตั้งอยู่คือมันทรงอยู่จะพ่อหน้าเราไม่ใช่ตั้งอยู่ข้หน้าความจริงมันตั้งอยู่ในใจหน้าคือหน้าใจท่านบอกว่าให้พิจารณาเพียงว่าสักแต่ว่าเป็นที่รู้เท่านั้น คือว่ารู้ว่าเวลานี้มันสุขรู้ว่าเวลานี้มันทุกหรือว่าเวลานี้ไม่สุขไม่ทุกมันมีความสุขเพราะอาศัยอมิตรคือกรรมะคุณหรือว่ามีความสุขเพราะไม่อาศัยอมิตรมีความทุกหรือมีเพราะอาศัยอมิตรหรือมีความทุกที่มาอาศัยดาอมิตรเราจะไม่ยึดถือมันเป็นสาระเป็นแก่นสารไม่ถือรับว่าสาระว,าว่ามีความสําคัญ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเวทนาทั้งสามรการที่เราจะต้องทิ้งเราต้องการคือพระนิพพานต่อไปองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกโด้วยคือไม่ยึดถือในเวทนาด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกโด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุ ย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งหมดเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้คําว่าช่างมันก็ว่าช่างมันคือเราไม่สนใจและก็ไม่ยึดถือเมื่อไม่ยึดถือเวทนาแล้วก็ไม่ย,มไมย,ไมยึดถือทุกอย่างในโลกจะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดี จะเป็นวัตถุคนดีเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเป็นของเราถ้า,ารณ์ปล่อยอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายทราบรือเปล่าว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนในด้านสมถะในเบื้องต้นแต่ตอนท้ายสอนในด้านวิปัสนาญาณใช้อารมณ์ละใช้อารมณ์ปล่อยเป็นอารมณ์ของพระนิพพานคือว่าจิตเราไม่เกาะในเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่เกาะเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เกาะเวทนาที่มีอมิตรหรือไม่มีมิตรแล้วก็ไม่เกาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถ้าอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้ได้นั่นคือเป็นสภาวะของพระอราหารันต์อรบันดาพโยคาวจรหลายคำแนะนำกันสำหรับในเดือนมหาคติปฐานสูตร ในเวทนานุปันามาหาคติประทานสำหรับคืนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านประโยคาวรทั้งหลายจงปฏิบัติด้วยจริยาเพื่อเพื่อว่าจริยาตามที่ท่านต้องการเปนหมายความอิริยาบทที่ท่านต้องการจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน,เ,ดนเป็นโยกลมก็ได้จึนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี